ทิ้งท้ายเช่นเคยสำหรับรายการคนหลังข่าวในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลพาเราลงพื้นที่ไปที่ชุมชนยศเสซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกันกับวัดเทพศิรินทร์นะคะ ที่นี่เนี่ยยังคงรอคอยความช่วยเหลืออยู่น่าสงสารเป็นอย่างมากค่ะ จะมีพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งนะคะที่ติดเชื้อโควิด -19 แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์สีเขียว เพราะฉะนั้นเขาต้องกักตัวเองอยู่ที่บ้านหรือว่าการทำ Home Isolation นั่นเอง อาสาพายิ้มของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะ พร้อมๆกันกับการช่วยเหลือของกองทุนน้ำพระทัยหลวงพ่อโตร่วมกันกับอีกหลากหลายหน่วยงาน เพื่อที่จะแบ่งปันน้ำใจส่งมอบรอยยิ้มให้กับชาวชุมชนที่นั่น ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้ว ดิฉันณัชชาวีวานิสุรางพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไม่ท้อยังคงยิ้มสู้ฝ่าฟันวันคืน ที่เลวร้าย สักวันหนึ่งต้องดีกว่าเดิม งานหนัก
คุณผู้ชมคะความลำบากของคนในชุมชนยศเสยังคงรอการช่วยเหลืออยู่หลายครอบครัวนะคะ และวันนี้คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองก็ลงพื้นที่มาจุดนี้ค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ตามจุ๋มไปเลยนะคะ วันนี้พลพรรคนักบุญได้หอบหิ้วกันมาที่ชุมชนยศเส ข้างวัดเทพศิรินทร์กทม ต้องบอกว่าชุมชนแห่งนี้น่าสงสาร ขาดการเข้าถึง ซ้ำร้ายก็มีผู้ป่วยโควิด ที่รักษาแบบ home isolation จำนวนหนึ่ง จุ๋มและผู้ใจบุญเลยเข้าถึง หอบน้ำใจร่วมกับกองทุนน้ำพระทัยหลวงพ่อโต และอีกหลายหน่วยงานสร้างยิ้มปั่นน้ำใจให้กันในวันนี้
ความทุกข์ในปัจจุบันนี้เกิดอะไรขึ้นเจ้าคะท่านถึงต้องลงพื้นที่มาเองเจ้าค่ะ
ก็เห็นประชาชนเห็นชาวบ้านก็ลำบากเดือดร้อนนะครับ คือเราเห็นเคสรอบๆชุมชนเราก็ลำบาก ชุมชนเราก็ลำบากพออยู่แล้วนะชุมชนอื่นก็น่าจะไม่ต่างกันนะครับ ก็เลยพระเราเป็นพระเราก็อยากช่วยเพราะโยมก็ทำบุญกับพระบ้างเดี๋ยวนี้พระได้ทำบุญกับโยมบ้าง
เจ้าค่ะ
ครับผมช่วยๆกันครับ
เจ้าค่ะ ก็ ค่ะ
พื้นที่ที่ถูกลืม และพื้นที่สีแดงอย่างชุมชนยศเส วันนี้คนในชุมชนยังคงยิ้มสู้ ได้รับข้าวของเครื่องใช้ไม่มากก็น้อย รอยยิ้มและความดีใจผ่านหลังแมสที่ใส่พร้อมแววตาที่ยินดี
ค่ะขอบคุณพี่อบอุ้มกับ พี่จุ๋มด้วยนะคะแล้วก็กองทุนหลวงพ่อโตด้วยนะคะที่มาช่วยชุมชนเราในวันนี้ แย่ค่ะพี่เราไม่เคย ชุมชนเราไม่เคยได้ติดโควิดหรืออะไรสัก
อืม
แล้วก็ไม่เคยได้มีใครมาช่วยเหลือด้วยก็คือ
อืม
มีพี่ทีมแรกเนี่ยแหละค่ะที่ได้มาช่วยเหลือพวกหนู
ค่ะ
ค่ะ
สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะค่ะ
ค่ะ
ถุงยังชีพยังคงไม่สำคัญเท่าน้ำใจคน ต้องขอบคุณทานน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ที่มีให้กันเสมอมาขอบคุณสิ่งดีๆและขอบคุณวิกฤตที่ทำให้เราเห็นน้ำใจคน และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองสนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัดบริษัทธุรกิจเหล็กดี ครบเครื่องเรื่องปลาร้ากินปลาร้าต้องจ่าวิรัต
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ